หลังมาป่ะพี่เวทไม่มา
หลังเหมือนกัน
เล็กถอย
ทำอะไรเอ้า เหี้ยแม่งอยู่
เฮ้ยในย่าในย่าเห็นแล้ว
ในย่า
ตายปะ
ไอ้เหี้ยกูโดนเหี้ย
ซ้ำมาแล้ว
เอาหมด ตัดกันบอส สวิตช์สวิตช์
พี่เวทรอ
สวิตช์
เราเราเยอะพี่พี่รอผมแป๊บนึง มันเหลือหนึ่งหนึ่งรอรอ ผมแปลงร่างก่อนออปติมัสพราม
ออปติมัมเบรก
มาแล้วมา
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
มาให้เวทตามผมมา มาเลยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยข้างในอ่ะ
เฮ้ย
เออข้างหลัง
ตรงไหน
เนี่ย
อ๋อเจอแล้วรู้แล้วตรงไหนมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมขวาขวา
เฮ้ยเหี้ยทำไมกูโดนเมื่อทะลุโลก
ทรมานนะครับทรมานนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทรมานนะครับ
เฮ้ย ไอ้ยี่คนเหี้ยเลย
ผมประกอบผมแปลงร่างผมแปลงร่าง แปลงร่างแล้วมา พร้อมมาทุกคน
โอ้โห ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยโดนเลย
นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้เดี๋ยวเรารอหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเข้าเมื่อไหร่มันจะเข้าเมื่อไหร่มันจะเข้ามา
ผมออฟ รอบนึงออ ออปติมัสพายแปลงร่างอยู่แป๊บนึงแป๊บ
ออปติมัมเบรก
เจ็บมันเจ็บ
ว้า
พี่เมื่อไหร่มันจะเข้ามา
ออปติมัสไพรม์แปลงร่างเหรอคือใครวะ
กูมาแล้วไอ้สัตว์ออปติมัสพราม
สวยไหม
ไอ้เบคตัวไหนวะเดี๋ยวกูไปดูดมันว้าเฮ้ยเปิดประตู
อีกตัวไหม เฮ้ย
มันนี่ดิ
เปิดสุดพับจีอ่ะรู้จักปะ
อุ้ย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 กูเจ็บ
นี่ตายควาย สวัสดีครับ
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บเฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยโดนโชว์
ตบหลังได้เปรียบไง เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไง
ได้หลังได้เปรียบ
นี่ไง แล้วก็นี่ไง
เฮ้ยหมอ
นี่ไง
เฮ้ย พี่ถอนมาพี่ถอน
นี่ไงนี่ไงเอ้ยด้วยฆ่าคนตายด้วย
โอ๊ยไอ้สัตว์มึงไปกดคนเดียวไหมไอ้เหี้ย
ผมขอโทษได้ไหมครับผม ผมแค่ไปพุ่งชนมาครับตะกี้มันอยู่ใกล้เกินไป
ไอ้สัตว์มึงก็สนุกเกินมึงดูข้างหลังด้วย
เหรอ